เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือคตช.นัดแรก เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในปีนี้อย่างจริงจัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือคตช.นัดแรกโดยมีคณะกรรมการที่มาจากสมาชิกคสช.และภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม เพื่อกำหนดองค์ประกอบ แนวทางการทำงาน และกรอบอำนาจหน้าที่ รวมทั้งรับฟังการบรรยายสถานการณ์ทุจริตคอร์รัปชัน โดยนายกรัฐมนตรีนะคะระบุว่าปัญหาการทุจริตนั้นทำให้รัฐบาลต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งการทำงานก็ต้องทำคู่ขนานกันระหว่างรัฐบาลและคสช.โดยยึดหลักความโปร่งใสและให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ด้านนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาประธานคตช.พร้อมกรรมการคตช.ก็เปิดเผยค่ะว่าคตช.นั้นไม่มีหน้าที่จับผิด แต่จะทำหน้าที่ติดตามและเร่งรัดเพื่อปิดช่องว่างไม่ให้มีโอกาสเกิดการทุจริตในโครงการต่างๆของภาครัฐ แต่หากพบการกระทำผิดหรือต้องการให้แก้ไขจะส่งเรื่องให้คสช.ใช้อำนาจดำเนินการบนพื้นฐานความเป็นธรรม นอกจากนี้นะคะก็มีการเตรียมยกร่างพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งจะมีการกำหนดบทลงโทษผู้กระทำความผิด ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึงระดับสั่งการ
ที่ประชุมในวันนี้มีมติว่าในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างรายใหญ่ๆรายสำคัญสำคัญ ควรจะมีการทำข้อตกลงชนิดหนึ่ง ระหว่างหน่วยงานของรัฐ กับผู้ รับจ้างหรือผู้จัดทำบริการให้แก่รัฐ เราเรียกกันว่า ข้อตกลงคุณธรรมมันจะเป็นเหมือนกับสัญญาอีกฉบับหนึ่งแนบไปในสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง
หลักการของที่ภาคเอกชนเสนอก็คือว่าในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ที่ถ้าจะทำให้มีความโปร่งใสข้อสำคัญข้อแรกก็คือว่าต้องมีการเปิดเผยข้อมูล ให้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน แล้วขั้นตอนที่สองก็คือว่าจะต้องให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่เข้าไปตรวจสอบหรือมีส่วนร่วมในการที่เข้าไปรับทราบกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้าง
สำหรับศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตช.นะคะก็จะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนแนวทางของคตช.ให้ทุกฝ่ายได้ปฏิบัติตามค่ะโดยยึดแนวทางการยื่นเรื่องร้องเรียนจากประชาชนด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงและยึดหลักกฎหมายเป็นหลักเพื่อนำไปสู่การแก้ไขโดยเร็วโดยเฉพาะการร้องเรียนเกี่ยวกับบุคลากรภาครัฐทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขยายตัวไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันซึ่งหากพบว่ามีความผิดต้องนำมาตรการทางวินัยมาบังคับใช้